นี่คือ 2 หูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจาก iSuper EVO BUDS 3 และ EVO BUDS Air 3 ดีไม่ดียังไง SUNJI ลองและเดี๋ยวโมให้ฟัง 1 คือ 2 รุ่นนี้เสียงแน่นนุ่ม โทนเสียงฟังง่ายฟังสบาย สายฟังเพลงทั่วไปน่าจะชอบครับ 2 ตัดเสียงรบกวน ANC ดีเกินราคา รุ่น Air 3 เป็นทรง semi นะ แต่ก็ให้โหมดตัดเสียงรบกวนมาด้วยครับ 3 คือเคสแบนพกง่ายมาก ดีไซน์เข้ามาแบบเรียวแบนทั้งคู่เลย แถม 2 ตัวนี้เขาเปิดตัวมาพร้อมกับ Game Link ด้วย ตัวนี้ซื้อแยกนะครับก็คือเราสามารถใช้กับคอมหรือเสียบมือถือก็ได้ เอาไปเล่นเกมคือไม่ delay เลย แต่สิ่งที่ต้องพิจารณานะ ใครที่ชอบเสียงแหลมฟุ้งฟิ้งแยกรายละเอียดชัดๆเลยเนี่ย ตัวเนี้ยเสียงมันทุ้มไปหน่อยครับ 2 คือแอป iSuper ของเขาเนี่ยก็ยังมีเออเออบางครั้งเหมือนเดิมนะ 3 คือไม่เกี่ยวกับหูฟังหรอกแต่เกี่ยวกับ Game Link ครับ ตัว USB ก็คือใส่แล้วติดเคสเหมือนเดิมกดไม่เข้า คือมันไม่ได้ผิดที่ iSuper หรอกเพราะว่าแบรนด์อื่นก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนจะแก้ไขเรื่องนี้ก่อนนะ สรุป 2 รุ่นนี้นะครับเหมาะกับคนที่ชอบเสียงแน่นๆ นุ่มๆ ฟังเพลินๆ ฟังนานๆ ไม่ล้าหูเนี่ยแล้วเอาไปคุยโทรศัพท์ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะ เราไปฟังเสียงกันแป๊บหนึ่งครับ
ครับอันนี้จะเป็นเสียงไมค์จาก iSuper EVO BUDS Air 3 ตัวใหม่นะครับผมก็ตอนนี้เรายืนอยู่ outdoor มีเสียงเพลงกับเสียงน้ำพุเบาๆนะครับ
ชอบเสียงนุ่มคุยโทรศัพท์ได้จัดไป